สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนำเสนอนะครับ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับลาวสตาร์นี้ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันนะทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับสีม่วงสีม่วงสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะมาหมดเลยอืมทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมเก้าเลขสูงนะแปดเก้าศูนย์นะอืม วันนี้จะเป็นเลขอะไรก็มาชมกันนะครับ แทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย อย่าลืมกดติดตามนะครับอืมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับอ่าก็ กดติดตามตามนี้เลยนะครับ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งอะไรประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณนะครับอืมเราก็มาชมกันเลยครับ เราก็มาชมกันเลย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลาวสตาร์นะครับออกบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะ สามโมงสี่สิบห้านะครับแปดเก้าศูนย์เอ๊ะเลขเดิมอีกแล้วอืมเลขเดิมมันจะมาเลขเดิมไหมอืมแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดกับเก้านะรูดนะครับรูดนะครับ ศูนย์คือตัวรองนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชุดวินนะครับอืมชุดวินนะส่วนศูนย์เป็นเป็นตัวรองใครชอบก็จัดไปนะครับส่วน สามเก้าเก้าสามสี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามแปดแปดสามสี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเอา ก็แปดสิเนาะเมื่อกี้ อืมพิมพ์ผิดแล้วพิมพ์ผิดแล้ว สี่ สี่แปด ห้าแปดหกแปดนะครับ เจ็ดแปดนะครับอืมพิมพ์ผิด ครับลาวสตาร์นะครับตามนี้นะ ตัวตัวรวยคือศูนย์นะครับใครชอบตัวรวยก็จัดเปลี่ยนชื่อให้เขาใหม่เป็นตัวรวยก็แล้วกันชอบมาดีนักอืมประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาชมกันเลยนะครับใกล้ๆนะ อืม แปดเก้าศูนย์นะครับศูนย์คือตัวรวยนะอ่าใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะครับอืม อันนี้ชุดวินนะครับอืมอันนี้สายเจาะนะครับเขาเรียกนะสามเก้าเก้าสามสามสี่เก้าเก้าสี่ห้าเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดสามสามแปดสี่แปดแปดสี่ห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหกแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับส่วนศูนย์คือตัวรวยนะครับ ส่วนสาย รูดนะครับก็รูดที่เก้าเป็นหลักนะเก้าลองแปดนะครับลองแปดนะรูดที่เก้าลองแปดส่วนศูนย์นี่ ใครชอบก็จัดไปนะครับอืมประมาณนี้นะครับมันจะ มาตรงข้ามไหมเนาะ อืมเอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับอืมตามนี้นะขอบขอบขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 แนวทางก็ตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันครับสวัสดีครับ